นิมนต์ก่อนครับนิมนต์ก่อนครับ นิมนต์ก่อน
ถ้าโดนตัวกู
นิมนต์ก่อนหลวงพ่อ
กูจะไปเข้าในพระไทย
นิมนต์นิมนต์ก่อนท่าน
กูจะไปเยี่ยมพระราชมึง
นิมนต์นิมนต์
กูบอกว่ากูว่า
อย่านะอย่านะอย่านะเดี๋ยวผมนะเอาอย่างนี้สวยเลยมา
คุยอย่างนี้มากคุยแล้ว
อย่างนี้
ขอถ่ายเป็นไหม
เป็นพระจะตกเราว่าจะไม่ได้
ก็บุกไปแล้วเนี่ยมึงดูดิอ้าวมึงดัง
นิมนต์นิมนต์เลยดีกว่านิมนต์นอกพื้นที่เลย
กูถือศีลปฏิบัติธรรมจะเสื่อม
เป็นพระพูดไม่ได้นะไม่ดีนะ
หมอมาดีไม่กล้าทำตรงนี้เลยยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยเหรอ ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
พ่อใจเย็นดิหลวงพ่อทำให้หลวงพ่อทำให้หลวงพ่อทำ
จะปล่อยหรือไม่ปล่อย กับกูนะ ล็อกคอชาวบ้านเห็นหมดเลย
ก็หลวงพ่อผมให้หลวงพ่อทำผมชอบหลวงพ่อทำมากครับ
ชาวบ้านเห็นหมดเลย
เดี๋ยวไปเอารถไป เอาไป
มึงเป็นใครเอาตำรวจมา
คุณทำร้ายเจ้าหน้าที่คุณได้ความอยู่แล้วครับอย่างเงี้ย
กูจะไปเยี่ยมปลามึงเสือกอะไร
อย่าทำร้ายผมนะ
อย่า ใจเย็น
เอาจะทำร้ายผมมีเรื่องแน่ละ
กูออก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังดังไป
ไม่เป็นไร
แล้วเราไม่ไปนะ
โอ้โหไม่ห่วงนะครับ
หมอมาดีไม่กล้าทำกับกูนี้ อยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า เอากูก็ตอบให้อยู่โรงพยาบาลไหมมึงจะร่วมสาบานไหม ไอ้บาทกูมีเงินจะหายมึงแจ้งความ ให้มึงหาย
มีเงินเนี่ย
มีพระที่มาด้วยป่ะ
อย่าเสือกกูไม่ไปมึงดังที่มึงนะ กูไม่ไปมึงลากไป
มา
ไม่ไป
เขาไม่ได้เป็นพระหรอกเขา อ้าง
กูบอกถูกต้องมึงเป็นใครเนี่ย
นิมนต์นิมนต์
เงินกูมา ไปช่วยทำกู
อย่านะอย่านะอย่านะ
เป็นพระเลยนะเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็นนะได้ด่าแล้วเนี่ย
ปล่อยนะ
ให้
เขาทำไปอย่า
กูจะทำบุญค้าเงินกูไป
ก็อยู่ฝาบ้านเลยครับ
กูจับแล้วเดี๋ยวกูแจ้งความ
เอาตัวไม่ได้เอาตัวไม่ได้อย่าหรอ
จับก็ไปแจ้งความ
แล้วครับ ต้องทำรายงาน
มีอาวุธเหรอฮะ
เสียงเลยใช่
มึงเป็นใครเนี่ยเจ้าคุณไม่ตกมันไม่ทำตัวเอง
ไปด้วยโยม
มึงสั่งใช่ไหม
มา
กูแจ้งความมึงด้วย
บอยบอย บอย ให้พี่เขาไปด้วยกันสองคนอะไรเดี๋ยวมาส่งเขา ให้พี่ไปด้วยก็ได้พี่ไปเลยขึ้นล็อกขึ้นไปเลย
ไปด้วยไหม
วัดนี้ วัดเนี้ย เดี๋ยวหวดอยู่เนี่ย
มึงจะลากมึงที่ จะขึ้นเอง
ทีหลังไม่ต้องไปใส่
ไม่ต้องปล่อยมือนะไม่ต้องปล่อยมือนะ
อยากจะทำเขาเจ็บเพราะเขาเจ็บ
ขึ้น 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 ปล่อยแล้วจะปล่อยแล้วปล่อย
เทวดาฟ้าดิน
เดี๋ยวต่อยพวกผมอีกไม่ยอมแล้วไม่ปล่อยให้ไม่ปล่อยกลัวโดนต่อย
ไปเลยช่อง32ไทยรัฐเหรอ เดี๋ยวออกแป๊บเดียวนะแล้วใครค่ะ เดี๋ยวกดไลค์ไปเดี๋ยวเขารู้เนี่ยโน่โทรศัพท์ไปแบบนี้
กูเพิ่งโอนเงินไปทำบุญน้ำท่วมเมื่อวาน มึงได้ยินนะกูเพิ่งโอนเงินไปทำบุญเมื่อวานไปทำบุญมาเยอะแยะ นรกแดกมาเลยควาย พยายามกูมา
อยู่แล้วไว้นะไว้นะไว้นะไม่ต้องให้นะ
มึงจะได้ไม่บาป
ไม่ต้องให้มันไม่ต้อง
ไม่ต้องให้มัน
มีท่านแล้ว